หนูจะทำให้แม่แม่ๆก็เคยเห็นได้ได้ว่าหนูนี่แหละสมมงมิสแกรนด์กำแพงเพชรที่สุดแล้วใช่
อืม เกิดขึ้น
ก็อ่านค่ะ แต่ว่าก็ไม่คิดอะไรก็นำคอมเมนต์ที่แม่แม่ๆติมาพัฒนาตัวเองให้ดีกว่า
ค่ะ อืม
ในเรื่องของชุดประจำชาติ อุ้ย ชุดประจำจังหวัด
อ่า
ไม่ไม่จังหวัดไม่เอาชุดประจำจังหวัดนะเอาชาติเลย
ค่ะ เออ
เพราะว่าเราสอนมันดี เพราะเราจะบอกเออลูกอยู่เสมอว่า เวลายืนจะหลายคนหนูจะยืนหลังให้หนูยืนตรง
อืม
center เท่านั้นจ้ะ
ค่ะ
คือมันมีความคาดหวังความกดดันกันทุกคนอยู่แล้วแต่ตัวหนูเองหนูเต็มที่ในทุกๆอย่างอย่างที่บอกว่าหนูได้มงมาแล้วยังไงเต็มที่แน่นอนเด็กคนนี้ไม่ทำให้แม่แม่มีผิดหวังนะคะ
อืม
ที่แบบซึ้งใจพอ พอเห็นแม่อยู่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมันทัดใจอ่ะมันแบบ เราอยากให้แม่เห็นเราแบบอยู่อยู่ข้างนอกแบบพี่ๆทุกคนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็บอกสัญญากับแม่ไปแล้วว่าหนูจะทำให้เต็มที่ในฐานะสายสะพายมิสแกรนด์กำแพงเพชร
แล้วแบบนั้นนี่เหรอคะคือแอนนาเขาเคยเจอกันผ่านๆเพราะว่าเออต้องบอกก่อนว่าน้องเขาเขาเคยเจอกันนอกรอบนะคะ เพราะว่าเอออันนี้เขาสาย TikTok
อื
beauty
ม
อะไรอย่างงี้อาจจะเคยแบบว่าชักจูงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อาจจะเคยเจอกันบ้าง
ประมาณนี้ เคยเจอกันบ้างเพราะอันนี้ TikTok ไง
ค่ะ
ก็ยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาที่งานมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะ รู้สึกว่าที่นี่เขาทำถึงพอสมควร
อืม อืม
ก็ดีใจค่ะมาพบปะพี่ๆ ก็วันนี้หนูจะมาโชว์แสงให้เต็มที่ค่ะ
อื มการแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ตื่นเต้นค่ะเรา professional นะ
อืม ค่ะ
ตื่นเต้นไม่ได้เลยเพราะพี่ดีเขามั่นมาก
อ่า
ก็พัฒนาตัวเองขึ้น เปลี่ยนลุคให้ดูโตขึ้นตามใจแม่ๆ ก็แม่ๆฝากเอ็นดูมีมีเอ็นดูบิวตี้ด้วยนะคะ
อื ม
แต่งให้ดูเข้มขึ้นเนาะโตขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ที่แม่แม่ๆเห็นฟาดตามาวันนี้อะไร
ค่ะ อ
เอาใจืพี่พี่กระเท
ม
อ่าหนูจะทำให้แม่แม่ๆก็เคยเห็นได้ได้ว่าหนูนี่แหละสมมงมิสแกรนด์กำแพงเพชรที่สุดแล้ว
ย
อืม
ใช่
เกิดขึ้น
ก็อ่านค่ะ แต่ว่าก็ไม่คิดอะไรก็นำคอมเมนต์ที่แม่แม่ๆติมาพัฒนาตัวเองให้ดีกว่า
ค่ะ อืม
หนูไม่นอย แต่ว่าก็ ที่หนูบอกเอาคอมเมนต์ที่แม่แม่ๆติหนูเนี่ยมาพัฒนาตัวเองดีกว่า
อืม
เพราะยังไงทีมคณะกรรมการทุกคนผู้ใหญ่เลือกหนูมาแล้ว หนูจะทำให้เต็มที่ในฐานะมิสแกรนด์กำแพงเพชรค่ะ
อืม
ในเรื่องของชุดประจำชาติ อุ้ย ชุดประจำจังหวัด
อ่า
ไม่ไม่จังหวัดไม่เอาชุดประจำจังหวัดนะเอาชาติเลย
ค่ะ เออ
เพราะว่าเราสอนมันดี เพราะเราจะบอกเออลูกอยู่เสมอว่า เวลายืนจะหลายคนหนูจะยืนหลังให้หนูยืนตรง
อืม
center เท่านั้นจ้ะ
ค่ะ
เราเราต้องนับหนึ่งเก้าเสมอแล้วหนูเออไม่คุยรวม
อ่า
อืม
อ่ะ
อ๋อ
บอกหนูไม่ไม่ให้คุยรวมนะถ้า
อ่า
ค่ะ
เวลาเออยืน center หนูต้องพูดก่อนเลย
อืม
สอนลูกแบบนี้
ไม่กลัว ไม่จมอยู่แล้ว คือมันมีความคาดหวังความกดดันกันทุกคนอยู่แล้วแต่ตัวหนูเองหนูเต็มที่ในทุกๆอย่างอย่างที่บอกว่าหนูได้มงมาแล้วยังไงเต็มที่แน่นอนเด็กคนนี้ไม่ทำให้แม่แม่มีผิดหวังนะคะ
อืม
Performance ล่ะ
ฝึกค่ะหนูก็เดี๋ยวจะไปเรียนเดินวันละสี่ชั่วโมงอย่างต่ำ
ค่ะ
ใช่นี่นัดแม่ไว้ไว้แล้ว
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะไปเรียนแล้วก็เรียนอีกหลายคนเลยค่ะอย่างที่หนูบอกอย่างต่ำวันละสี่ชั่วโมงส้นสูงไม่พักห้ามถอดเออตลบหุ่นมันมันมันมากเกินไปมันไม่ได้บนเวทีก็จะปรับให้ดู
อืม อืม ค่ะ
queen ขึ้นดีกว่าอย่างที่แม่แม่ติมาเนาะว่าอยากให้ดู queen ขึ้นนิ่งขึ้นเราอาจจะสดใสเด็กไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ต้อง
อืม
queen ขึ้นอย่างนี้ใช่ค่ะหนูก็ฝึกเพิ่มอีกใช่หนูเรียนกับครูอ้วนตั้งแต่ห้าขวบค่ะแม่แม่
อืม โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปฝึกอีกค่ะ
อืมแปดพันภาษา
สอง เก้าพันภาษา
เออ
เดี๋ยววันนั้นไม่กลัวใส่ talking เป็นไฟแลบ
เออ
ใช
เลย
เอามาสักห่นึ่งสักหนึ่งมาตัวอย่างสักหนึ่ง
ทักทายไปเลยลูก
อ่า
Hi, Interfan. Welcome to Final Miss Grand Phuket twenty twenty-five. Today, I'm so happy and so excited to join this event. I wish you guys enjoy and Miss Grand Phuket twenty twenty-five.
อ่าโอ้นะ
คือบอกตรงๆนะทุกครั้งที่เรายืนเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจอยู่ตลอดนะ
อืม อืม
แบบว่าเออเด็กคนนี้เขามีของจริง
อืม
เรื่องตอบคำถามเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มีของจะไม่ได้เล่นของใช่ไหมคะ
ไม่หรอก
เรื่องของคำถามเนี่ยเราก็เดี๋ยวจะส่งน้องไป train กับคำถามที่แบบว่าเป็นคำถามนางงามคำถามแบบว่ายากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะพูดกับน้องอยู่เสมอว่าถ้าพูดไทยไม่ได้พูดอังกฤษไปเลย
อืม อ๋อ
ไปจริงถ้าเกิดรู้สึกว่าพูดไทยสับสนตอบอังกฤษค่ะลูก
อืม
สรุปสับสนทั้งสองภาษา
เนี่ยเราขายขำด้วยปะน้องก็สามารถเป็นได้หลายอริยบทเนาะ
อืม
ก็ไปเจอหน้าแม่ก็ ก็แม่ก็แนะนำว่าเราควรที่จะต้องปรับอะไรแล้วก็ทำอะไรในการแข่งขันนี้แล้วก็ให้กำลังใจกันและกันค่ะหนูตื่นเต้นค่ะแต่ว่า
ในที่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต้องพูดตรงๆว่าที่แบบซึ้งใจพอ พอเห็นแม่อยู่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมันทัดใจอ่ะมันแบบ เราอยากให้แม่เห็นเราแบบอยู่อยู่ข้างนอกแบบพี่ๆทุกคนอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็บอกสัญญากับแม่ไปแล้วว่าหนูจะทำให้เต็มที่ในฐานะสายสะพายมิสแกรนด์กำแพงเพชรถ้ามีโอกาสบ่อยๆก็จะไปเยี่ยมแม่นะกับแม่โยบ่อยๆอยู่แล้วค่ะใช่
แม่บอกแม่แอนนาบอกว่าอยากให้บิวตี้ปรับในเรื่องของเอ่อลิ้นพันหรือลดน้ำหนักนิดหน่อยอะไรเงี้ยส่วนเรื่อง perform เนี่ยเขาไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เขาด้วยเอ่อ
อืม
ชาติตระกูลหรือภาษาค่อนข้างมาดีแล้วตอนนั้นนี่แหละคะคือแอนนาเขาเคยเจอกันผ่านๆเพราะว่าเออต้องบอกก่อนว่าน้องเขาเขาเคยเจอกันนอกรอบนะคะเพราะว่าเอออันนี้เขาสาย TikTok
อ
บิวตี้อะไรอย่างงี้อาจจะเคยแบบว่าชักจูงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม ค่ะ อาจจะเคยเจอกันบ้าง
ประมาณนี้ เคยเจอกันบ้างเพราะอันนี้ TikTok ไง
ค่ะ
ก็ ทริคสำหรับว่าเราจะเอาศักยภาพตัวเองเอ่อเอกลักษณ์ของตัวบิวตี้เองไปสู้กับพี่ๆจังหวัดอื่นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ลดประมาณสองโลสามโลประมาณนี้ค่ะ
อืม
อีกแค่สองโลเพื่อความเป๊ะ
แต่แต่สิ่งที่วันนั้นแอนนาเห็นน่ะพอแอนนาเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยแอนนาผงาดเงี้ย
อืม อืม เออ
คือแบบว่าเออออร่าออร่ามันแบบมันมันได้เลย
อ่า วันที่ไปหาแต่งตัวอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ วันวันวันที่ไปหาเราก็เรียบร้อยนิดแต่ความออร่ามันค่อนข้าง
อืม อืม
ใส่ชุดอะไรมันก็จับอยู่ตลอดเวลาวันนั้นไม่ได้ไปคนเดียวนะพาน้องลูกสาวเขาอีกคนหนึ่งไปด้วย
อ๋อ พาใครไปนะ
อืม
พลอยพีชค่ะ
อ๋อไปพี่ก็ไปเจอมา
อ๋อ
พลอยพีชพลอยพีชเบื่อพลอยพีชโพสอยู่
แล้ว อ่า
อ่
เหมือนกันนะ
อยู่แล้วอ่า
า
ก็ขอฝากมิสแกรนด์กำแพงเพชรนะคะหรือน้องบิวตี้ศุภิสราวัฒนากิจไพศาลค่ะผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะก็อยากให้แม่แม่กระเทยนะคะเอ็นดูน้องนะคะอยากได้แบบไหนบอกเลย request มาเลย
อ่า
สัญญาค่ะว่าเราทำถึงแน่นอนอยากได้แบบไหนโดยเฉพาะเข้ากองใหญ่อยากได้ความยิ่งใหญ่ขอให้บอกค่ะเพราะเราใส่เต็มมากการันตีอันนี้ที่คิดขอเปิดนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม
อาจจะมีสี่พระเอกซุปเปอร์สตาร์ค่ะประกบน้องเข้ากอง
เออแต่
อืม
คนทำตามเหรอ
อ่าระวังรถนะคะ
ถ้ากล้าก็ทำได้เลยค่ะ
อ่า
อ่าทีนี้จ้ามาฝากตัวเลยขอแจกจัดเต็ม
อ่ะทีนี้ลูกสาว
จะเต็มโลกไป
ก็อย่างที่แม่บอกว่า แค่เข้ากองก็รอติดตามเลยว่าจะลดอะไร หรือจะซาเล้งดีหรือจะสปอร์ตไปเลย
เออ เออ
อ่ะก็รอลุ้นกันอีกทีก็สุดท้ายนี้ฝากแม่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆสื่อข่าวทุกคนเอ็นดูบิวตี้คนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหนูคือบิวตี้ศุภิสราวัฒนากิจไพศาลมิสแกรนด์กำแพง เพชร เพชรค่ะแม่
เอ๊ะ